เป็นหยังคือนั่งหน้าเศร้าแท้ บ่แม่นคิดนำผู้สาวติ
อยากให้ไปหาอีหลีติ บ่ย้านผิดหวังบ่
เฮาก็อยากพ้อเนาะ
เรียนจบแล้วบ่ครับ คือเข้ามหาลัยครับ
เพิ่นก็สิจบวิศวะอีก 2 ปีนี่ล่ะลุง
จบปีที่แล้วล่ะครับ
กูละซังมีอันนี้เดียวอะ
เข้าไปเล่นในบ้านก่อนบ่ บ่มีคนอยู่ดอก ถ้ายังเล่นโตอยู่ก็แล้วแต่เด้อ
คันบอกว่าฮัก ฝ้ายสิเฮ็ดจั่งใด ฝ้ายอย่า ฝ้ายอย่า ฝ้ายอย่า
เฮ้ย มึงเป็นไผ เฮ้ย มึงเป็นไผ มึงเนี่ย มึงอยากใส่ปิ้นบ่ มึงอยากใส่ปิ้นบ่ บ่แม่น อยากอะไร มึงย่านหยัง มึงย่านหยัง
คนเฮามีเกิดก็ต้องมีดับ เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา จั่งพระพุทธองค์เพิ่นสอนไว้
ถ้าโตเป็นคนอีสาน ความเป็นหมอลำมันก็ฝังอยู่ในสายเลือด อยู่ในกำพืดโตนั่นล่ะ
คำว่าลูก ข้อยก็ฮักมันทั้งสอง แต่ว่าความจน มันเฮ็ดให้เฮาต้องเลือก
พลอยมีหยังบ่
ขอบใจเด้อ ที่โตคอยเป็นห่วงเฮาตลอดเลย
คนจั่งมันน่ะ ก็คือสิเฮ็ดเป็นแนวเดียวล่ะวะ คนมันจน อิหยังที่เงินมาง่ายๆ มันก็สิเฮ็ดอยู่
ป๊าด
เห็นฮอดกรุงเทพฯ
โบลองหันกลับหลังมาแป๊บนึง
แม่นดรีมบ่
เฮาบ่คือในรูปติ
ข้อยฮักเจ้าเด้อ
กูพูดผิดเหรอ แต่ที่มึงบอกทางนี้มา มาแน่ โอ้ย โอ้ย สัตว์ เออ นั่นแหละ อีกา
อย่าพี่ อย่าพี่
สัตว์ไม่ใช่
สองสาม
อยากตายปะ
มาด้วย
ไอ้แบบมันดู 来啊来啊 มันอยู่
พูดอะไรกันนะ